แล้วเมื่อกี้ทำอะไร
พูดดี
ก็มึงไงไอ้สัสมึงยังไม่ยอมรับไอ้คุนี่พระเลย
ๆไม่ไม่
นี่ล้วงเขาเหรอครับพระอาจารย์
น้ำมนต์รถต้องแก้ผ้า
ผมก็เปียกเสื้อแล้วไงอ้าวคนตายแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
หมอปลาแท็กทีมสีกาล่อซื้อหลวงพ่อฉาวทำทีทักผู้หญิงว่ามีเคราะห์ต้องราดน้ำมนต์ปัดเป่า แต่พูดจาทะลึ่งตึงตัง เมื่อไปถึงพิธีฉาวก็ลวนลามจับตัวสีกา โชคดีที่ติดกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ทั้งหมด งานนี้ดิ้นไม่หลุดปะทะฝีปากกับหมอปลา รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ตอนมึงจับตรงไหนตรงหัวหนับอ่าไม่แข็งเลยลงไปเลย
เลยกันนะมาเลยค่ะ มาเลย
เฮ้ยหนูจับผู้หญิงจับผ้าก่อน จับผู้หญิงจับผ้าก่อน
เอาผ้าห่มคลุม
ผู้หญิงไหน
หันหน้าไป น้องวีมาได้เลย
ทำไรทำไรทำไรอะ
ทำอะไรครับเนี่ย
ทำไรทำไร
ให้ให้เราน้ำมัน
อ่าเอาเอาป้าเอาเอาน้องไปสภาพก่อนคือมีน้องคนหนึ่งเนี่ย ไปไปดูดวงที่วัดเขานี่แหละ และตัวเจ้าวาดทักว่าว่าสามีเขาเนี่ยมีเมียน้อย และทักว่าผู้หญิงโดนของนะแล้วเขาก็เกิดความกลัว แล้วก็มีการทักว่าเด็กคนเนี้ยมีตำหนิในร่มผ้า แล้วก็มีการบอกว่าเออโดนไสยศาสตร์ และที่สำคัญเด็กมันกลัวมันบล็อก พอบล็อกแล้วเนี่ยวันนี้คืนเดียเด็กมันก็กลัวตามที่พระองค์นี้ทัก ก็เลยไปหาอีก พระองค์นี้บอกว่ามึงบล็อกกูทำไมกูจะทำไสยศาสตร์ใส่มึง
โอ้
นี่คือต้นเหตุ
ย
เราก็ไม่เชื่อพฤติกรรมพระรูปนี้ว่าจะเป็นแบบนี้ เพราะวัดเนี้ยมันอยู่ในเขตปริมณฑลผมก็เลยให้เสียเปียเพราะอยู่ใกล้ๆ ไปดูสังเกตพฤติกรรมพระรูปนี้ว่ามีจริงไหมพอมีจริงปั๊บน้องก็คิดบางอย่างมาให้ผมดู แล้ววันเนี้ยผมก็รู้ว่าเออผมอะมาช่วยคนที่นครปฐมพอดี แล้วน้องมันบอกว่าวันเนี้ยเขาจะนัดหนูเนี่ยมาอาบน้ำมนต์
เขานัดผม
แต่เราไม่รู้ว่าการอาบน้ำมนต์ของเขาเนี่ย จะถึงการแก้ผ้าเอามือจับจับนม หรือเกาเองนะ
ไม่ใครจับที่ใครจับนมไม่ใครจับ
เมื่อกี้มันมีหลักฐาน
ฐานมี
ถ้าผมจับเส้นที่ใต้แขนเนี่ยเขา
แล้วตอนดึงกางเกงในล่ะครับเขามีเมนอยู่ผ้าอนามัยก็อยู่หลวงพระอาจารย์ก็ดึงเหรอ
ผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามันดึงออกไม่
แข็งมากจริง ๆ
ไม่แข็ง
แล้วทำไมในคลิปมันมีการพูดว่าของหลวงพี่เนี่ยแข็งทั้งใหญ่ทั้งยาว
พูดเล่นพูดสนุกสนุก
ออกพูดเล่น
พูดได้แต่ไม่ได้บอกทำอะไร
แล้วเมื่อกี้ทำอะไร
ผมไม่ได้ทำ
ไม่ถ้าหลวงพ่อพูดแบบนี้ก็คือพระรูปไหนก็พูดเล่นกับสีกาได้อย่างนี้เหรอ
เส้นอยู่ที่หน้าอยู่ที่อยู่ที่นมอะ
ที่แขนจับแขน
เส้นอะ
พูดดีๆ
ก็มึงไงไอ้มึงยังไม่ยอมรับไอ้คุ
กูไม่ กูเหี้ย
มึงจะจับเด็กทำไม
กูกูกูไม่เคยยุ่ง
นี่ไงภาพอะชัดอยู่
แม่ไอ้สัตว์มึง
ภาพมันมีอยู่ครับเนี่ยเนี่ย
น่ะน่ะ
ขอให้
คือ เดี๋ยว
นั่นน่ะพระอาจารย์
ภาพมัน
เนี่ย
ล้วง
ชัดอยู่นะ
ไง
นั่นน่ะ
นี่พระเลย
นี่ล้วงเขาเหรอครับพระอาจารย์
ให้ขอให้ดึงออก
ไม่ไม่เขาไม่ได้ให้ดูเลย
ดึงออก อะไรเขาขัดขืนอยู่เนี่ย
โอ้ยถูหลังด้วยเหรอพระอาจารย์
ให้ทำไมทำหลวงพ่อเนี่ยพี่ทำไมทำ
ไม่ผมต้องถามว่าทำไมคุณถึงทำกับคนแบบนี้
เขาจะนิมนต์ผมมาแล้วจะไปรดน้ำมนต์ในกลางแจ้งแก้ผ้าเออ
น้ำมนต์เราต้องแก้ผ้า
ผมก็เปียกเสื้อแล้วไง
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
ไม่มีเสื้อผ้าใส่
พี่ประกิต
พฤติกรรมคุณน่ะมีคนแจ้งมาหลายคนแล้ว ว่ามีการทักผู้หญิงว่าโดนไสยศาสตร์ มีตำหนิในร่มผ้าคุณนั่นคือพฤติกรรมคุณ
อย่าอย่าผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทำ
ว่าหมอปลาหัว
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร
หมอหมอปลาหนังเหนียวนะ
เออมึงก็ลองฟาดดิ
ฟาดมึงตายแน่ขายคาตีนเนี่ย
พฤติกรรมเนี่ยมีคนแจ้งมาเยอะมาก พฤติกรรมคุณอะว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ชอบดูดวง แล้วที่สำคัญคุณไปทักเขาว่าผัวเขามีเมียน้อยใช่ไหม
ใช่
แล้วผัวเขามีจริงไหม
ก็จริงเนี่ย
อ่า เดี๋ยวมีประมาทด้วยนะเพราะผัวเขาไม่มี
เดี๋ยวกูตีกูอีกไม่มี
อ่าเขาบอกกับผมเอง
บอกที่ไหน
อาจารย์ดูแม่งนู้นนี่โอ้วางแผนวาง
ไม่ใช่การวางแผนนี่มันคือธุรกิจของคุณ และที่สำคัญที่แรกผมไม่เชื่อ ว่าคุณน่ะมีพฤติกรรมแบบนี้ ผมก็เลยให้เสียเปียเนี่ย ไปสังเกตที่วัด และมันก็เป็นพฤติกรรมอย่างที่เด็กคนนี้พูด
ไอ้นั่นน้อง
อ้าวคนตายแล้วเนี่ย
ตอแหลตีเลยตอแหล
เฮ้ย
ฮะว่าใครมึงว่าใครทีมั้ง
เฮ้ย อืม
อย่านะกูกูไม่เหมือนที่มึงคิดแล้วกัน อย่าอย่ามาว่าผู้หญิงตอแหลนะ ไม่ตบให้หัวแตกมึงนะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อน
โทรหาตำรวจ
ทีไปน้อยเลย
น้องน้องน้องเป็นตำรวจ
ไม่เป็นไรตำรวจกูไม่กลัว
คนพ่อมึงเป็นตำรวจด้วยก็ทำ
โทษมึงอีก
หมอปลาใจเย็น
ไม่ใจเย็นพฤติกรรมแบบนี้มันมันใช่พระเหรอ
ใจเย็นหาอะไรอะเลือดใส่นั่นเขาอยู่แล้ว
พี่พี่นับถือพุทธไหมแล้วพระแบบนี้พี่พี่ตาทาเหรอคือเราสังเกตพฤติกรรมให้มานานแล้ว แล้ววันนี้พอดีเรามาที่นี่ แล้วเด็กคนนี้มันกลัว
วางแผนมา
วางแผนมึง
เคาะหัวเหรอเคาะหัวเหรอเคาะหัวดิ
เฮ้ย เฮ้ยผมยังไงเลย
เคาะ
ไม่มึงเอามาทำอะไร
เล่นมึงเหรอฮะ
เดี๋ยวว่า เฮ้ยผมไม่ใช่ผมไม่สบายเลยนะผมไม่สบายเลยนะ
มึงไม่สบาย
ไม่ไม่สบายแล้วเมื่อกี้หลวงพ่อบอกแข็งแรงอยู่เลย
อย่าแตะหัวกู อย่าทะลึ่ง